สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเราจะมาทำการทดลองเรื่องอุณหภูมิที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีของน้ำที่ต่างอุณหภูมิกับยา
สวัสดีค่ะ
Hidrolite EX Bloc นะครับ ซึ่งสมาชิกมีดังนี้นะครับข้าพเจ้าชื่อนาย SONGKIT TONGNUM เลขที่2ครับ
ข้าพเจ้านางสาวณดาเสือเมืองเลขที่ 23 ค่ะ
ข้าพเจ้านางสาวจิติพรสาลีวงศ์เลขที่ 24 ค่ะ จุดประสงค์ของการทำการทดลองนี้นะคะ ก็คือ 1 เพื่อศึกษาผลของอุณหภูมิที่มีต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีของน้ำและยา Hidrolite EX Bloc 2 เพื่อเปรียบเทียบอัตราการใส่ตัวของยา Hidrolite EX Bloc เมื่ออุณหภูมิของน้ำต่างกันค่ะ
สมมุติฐานของเรานะคะ ถ้าอุณหภูมิของน้ำสูงขึ้น อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างน้ำและยา Hidrolite EX Bloc จะเร็วกว่าอุณหภูมิที่ต่ำกว่าค่ะ
ซึ่งอุปกรณ์และสารเคมีที่เราจะใช้นะครับ เราก็จะใช้คือ 1 แก้วน้ำนะครับ ซึ่งมีขนาด 300 มิลลิลิตรนะครับ และ 2 น้ำร้อนนะครับ ซึ่งเราได้ต้มมาแล้วครับ
3 ค่ะ น้ำเย็นค่ะ 4 คือน้ำอุณหภูมิห้องค่ะ
5 ก็คือน้ำแข็ง 6 ก็คือนาฬิกาจับเวลาค่ะ 7 ก็คือยา Hidrolite EX Bloc ที่มีความเข้มข้น 16.92 โมลาร์ค่ะ
ซึ่งในยา Hidrolite EX Bloc นั้นก็มีส่วนประกอบที่สำคัญคือโซเดียมไนโตรเจนคาร์บอเนตซึ่งถ้าเรานำยา Hidrolite EX Bloc มาผสมกับน้ำนั้น เราจะได้สารประกอบดังนี้ นั่นคือโซเดียมไอออน ไฮดรอกไซด์ไอออน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และน้ำนั่นเองครับ
ทดลองนะคะ อย่างแรกก็คือเอายา Hidrolite EX Bloc ใส่ในน้ำร้อนก่อนค่ะ ซึ่งคนจับเวลานะคะก็คือนาย SONGKIT TONGNUM แล้วคนที่จดการทดลองนะคะ ก็คือนัดดาเสือเมืองค่ะ เราก็ใส่ยาลงไปในน้ำร้อนเลยค่ะ
ยังไม่หมดทั้งหมด
ครับซึ่งก็การทดลองครั้งแรกของน้ำร้อนนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็จับเวลาได้แล้วนะครับ นั่นก็คือ 56.2 วินาทีนะครับ
นะคะ เราก็จะทำการทดลองแบบเดิมนะคะ ในอุณหภูมิน้ำร้อนเหมือนเดิมค่ะ คุณพูดว่าอะไรอุปกรณ์ทั้งหมดเลย
เดี๋ยวกูพูดเอง ครับซึ่งเราก็ได้หยุดเวลาแล้วนะครับ เมื่อฟองของเม็ดฟู่หมดแล้วนะครับ เวลาที่เราได้ครั้งที่2ของน้ำร้อนนะครับนั่นก็คือ1นาทีจุด03วินาทีครับ
ลองครั้งที่3นะคะ ก็คือทำเหมือนเดิมใส่ยา Hidrolite EX Bloc ไปในน้ำร้อนค่ะ หยุดเลยเนาะ
นะครับ ซึ่งเราก็ได้หยุดเวลาลงแล้วนะครับ ในการทดลองครั้งที่3ของน้ำร้อนนะครับ ซึ่งเวลาที่ได้นะครับนั่นก็คือ1นาทีจุด4วินาทีครับ
การทดลองครั้งต่อไปนะคะ เราจะใช้น้ำเย็นค่ะ โดยมีทิติพรเป็นคนจับเวลา แล้วก็มี SONGKIT เป็นคนจดบันทึกค่ะ โดยที่เราจะเริ่มการทดลองครั้งที่1ได้เลยค่ะ
โอ้โห
มาเลย อืมกูโก้ มึงโดนโก้ง
อืม
สัตว์เอ้ย
อืม อีโดตรงนี้
ค่ะ โดยการทดลองที่ใช้น้ำเย็นนะคะ การเกิดอัตราการเกิดปฏิกิริยานะคะ ก็จะมีเวลา 3 นาที 11 วินาทีค่ะ
อืม
สำหรับการทดลองครั้งต่อไปเราก็ทำในน้ำเย็นเหมือนเดิมนะคะ เริ่มการทดลองได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม
เอาครับคุณเก็บน้ำ
ขอลองพูดสองมองหน้าเลยอะ
ฮะ
ไปใช้ปืน
ไม่
เขียวอะ
ผมอยู่ อืม แต่ว่า เออ ขั้นตอนการอาบน้ำร้อน ที่เรา ไปตัดต่อ ไปต้มน้ำแล้วก็น้ำแข็งให้ครับ เดี๋ยวไปตัดต่อ
ค่ะสมการของครั้งที่2ในน้ำเย็นนะคะ จับเวลาได้3นาที53วินาทีค่ะ
ลองครั้งที่3นะคะ เราจะทำในน้ำเย็นเหมือนเดิมค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3
อันนะ อันนะ ญี่ปุ่น
บ้านน้องอะไรกินบ้างวะ ยายทำข้าวไปดู ยายทำกับข้าว
เหมือนเดิมน้ำเย็น อีนิน
เสร็จแล้ว เสียงวิดีโอเสียงหัวเสียงหัว ค่ะสำหรับการทดลองครั้งที่3นะคะ จับเวลาได้3นาที31วินาทีค่ะ
ครั้งต่อไปนะครับ เราก็จะใช้น้ำอุณหภูมิห้องนะครับ โดยจะมีณดานะครับ เป็นคนจับเวลาและธิติพรสารีวงศ์นะครับ เป็นคนจดบันทึกครับ โดยเราจะเริ่มการทดลองครั้งที่1เลยครับ
เร็วอยู่นะ
ในการทดลองครั้งที่ 1 ในน้ำอุณหภูมิห้องเราได้เวลา 1 นาที 26 วินาทีค่ะ
ครับจะเป็นการทดลองในน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ ในครั้งที่2ครับ เราจะเริ่มเลยครับ
ในการทดลองครั้งที่ 2นะคะ ได้เวลา
ครั้งต่อไปนะครับ เราจะใช้อุณหภูมิห้องเหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะทำเป็นครั้งที่3ครับ เริ่มเลยครับ
ใน ในการทดลองครั้งที่ 3 นะคะ ได้เวลา 1 นาที 28 วินาทีค่ะ
จากการทดลองนะครับ เราก็ได้เวลาของแต่ละอุณหภูมิของน้ำแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการหา rate นะครับ ซึ่งเราก็จะหา rate จากความเข้มข้นของยา Hydrolite X Block นะครับ หารด้วยเวลาเฉลี่ยนะครับ ซึ่ง เราก็หาในน้ำอุณหภูมิห้องแล้วนะครับ ได้ค่าเป็น 1.89 คูณ 10 ยกกำลังลบ 1 นะครับ โมลาร์ต่อ s วินาทีนะครับ ต่อไปเราก็จะหา rate ของน้ำเย็นนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ความเข้มข้นของยา Hydrolite X Block ส่วนด้วยเวลาเฉลี่ยนะครับ ก็หาค่าออกได้แล้วนะครับ ก็คือ 7 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 โมลาร์ ส่วน s นะครับ ต่อไปเราก็หา rate จากน้ำร้อนนะครับ ซึ่งเราหาค่าแล้วได้ค่าเป็น 2.88 คูณ 10 ยกกำลังลบ 1 โมลาร์ส่วน s นะครับ ทดลองนะครับ เราก็จะทราบว่า rate ของน้ำร้อนนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ แต่เราก็จะรู้ว่าอุณหภูมินะครับ มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ในบางกรณีนะครับ อุณหภูมิก็ไม่ได้มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเสมอไปนะครับ เช่น อุณหภูมิของไฮโดรเจนไอออนบวกไฮดรอกไซด์ไอออนในปฏิกิริยาการสะเทินนั่นเองนะครับ ซึ่งการที่เราจะอธิบายว่าอุณหภูมินั้นมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี เราต้องใช้ทฤษฎีการชนนะครับ ซึ่งและการวาดกราฟแจกแจงพลังงานอนุภาคของแม็กเวลล์โบมันด้วยนะครับ ซึ่งกราฟที่แม็กเวลล์โบมันได้แจกแจงไว้นะครับ ก็คือ เราจะเห็นได้ว่าจำนวนอนุภาคทางด้าน ขวาของพลังงานก่อกัมมันมีค่าน้อย แต่จะมีพลังงานสูงมากทำให้มีโอกาสในการชนเพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายของพลังงานก่อกัมมันนะครับ เป็นอนุภาคจำนวนมากที่กระจัดกระจายอยู่แต่มีพลังงานน้อยทำให้ไม่สามารถชนกันได้เป็นระเบียบนะครับ ส่วนถ้าเราเพิ่มความร้อนให้แก่ปฏิกิริยานะครับ เราก็จะรู้ว่าเส้นกราฟนะครับ โยกไปทางขวามากขึ้น แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่ถ้าเราสังเกตทางด้านขวาของพลังงานเก่ากับมันนะครับ เราก็จะเห็นว่าอนุภาคมีจำนวนเพิ่มขึ้น และพลังงานก็จะทำให้ ปฏิกิริยานั้นเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ ครับ กลุ่มของข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ